จากนั้นนะครับให้ทำการย้ายตัวหนังสือไปแนว slope เลยนะครับ คลิกซ้ายเลือกที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ M space bar ครั้งหนึ่ง คลิก P แล้วค้นหา snap plan คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ จะดูว่าเข้าคำสั่งหรือไม่นะครับ ดูที่บรรทัด command นะครับ ขึ้น snap plan enter new value of snap plan นะครับ มุม ยี่สิบสี่ นะครับ วิธีการเขียนแบบแปลนห้องน้ำได้อย่างง่าย EP สามสิบเอ็ด นะครับ หรือตอนที่ สามสิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ เราจะมาเขียนตัวสัญลักษณ์ของพื้นนะครับ ซึ่งมีตัวหนังสือบอกชนิดของพื้นและล้อมรอบด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเรามาจะมาเช็คขนาดของตัวหนังสือว่าใช้ฟอนต์ชนิดอะไร มีความสูงเท่าไหร่นะครับ และมีความหนาของเส้นเท่าไหร่ และต่อด้วยการเขียนชนิดของประตูนะครับ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของวงกลม โดยใช้สัญลักษณ์ตัวเดิมมาใช้ มีวิธีและขั้นตอนทำได้อย่างไร เชิญชมได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ เราไปที่รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วคลิกเลือกที่ตัวหนังสือ แล้วใช้คำสั่ง list พิมพ์ li space bar ตัวหนังสือนี้นะครับเป็นสไตล์ เอส ห้าสิบ นะครับ มีความสูงที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาปรับตัวใช้ S ตัวหนังสือ เอส ห้าสิบ นะครับ ที่ความสูงจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โดยเข้าคำสั่งหน้าต่างของตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ st space bar ครั้งหนึ่ง จะปรากฏหน้าต่างของ text style ขึ้นมานะครับ ให้เราไปเลือกตรงสไตล์นะครับ เป็น เอส ห้าสิบ ครับ เมื่อได้แล้วเลือก set current ครับ แล้วกด cross ครับ จากนั้นนะครับเราพิมพ์ dt space bar ครั้งหนึ่ง single text นะครับ คลิกซ้ายตรงจุดนี้นะครับ แล้ว space bar ผ่านมุมศูนย์นะครับ พิมพ์บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ enter ครั้งหนึ่งกด escape เพื่อปลดจากคำสั่งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำสี่เหลี่ยมล้อมรอบตัวเหมือนรูปตัวอย่างนะครับ ของความสูงของพื้นนะครับ โดยใช้คำสั่ง rectangle นะครับ พิมพ์ rec space bar ครั้งหนึ่ง เราก็กะประมาณนะครับ ให้ครอบตัวหนังสือ คลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ครอบคลิกซ้ายจุดตรงนี้ แล้วเราก็ขยับใช้คลิกเลือกที่ตัวหนังสือและสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายจุดใกล้ๆ แล้วมาวางให้ใกล้เคียงกับรูปตัวอย่างนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง เราก็จะทำการเขียนแบบตัวห้องน้ำเนี่ย เมื่อเทียบกับรูปตัวอย่างแล้วเนี่ย ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับ เหลือตัวสัญลักษณ์ของประตูนะครับ เป็นเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะไปที่ตัวของวงกลมที่บอกชนิดของประตูหมายเลขสามนะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของเป็นตัวหนังสือ attribute แล้วก็เป็นบล็อกด้วยนะครับ ตามตารางที่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะใช้ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวบอกสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วมาระเบิดแล้วมาทำเป็นบล็อกให้เหมือนกับเป็นตัวประตูนะครับ ไปรูปทางด้านขวามือเลือกตัวหนังสือบอกอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วใช้คำสั่ง copy